Let's go ดูซิว่าจะไปได้กี่เวฟนะครับ ผมหวังว่าน่าจะไปได้เยอะกว่าตัวภาคที่แล้วนะครับ ไม่งั้นมันก็ ไม่มีอะไรเลยแม้แต่กัสักนิดหนึ่งเลย ส่วนเพชรเขียวผมว่ามันฟาร์มยากไหมฟาร์มยากมากครับผม มันยากมากไหมยากโคตรๆเลยครับ มันต้องเล่นใน Infinity ใช่ Infinity ไม่น่าเล่นซะเลยอ่ะ มันเป็นอย่างนี้อ่ะ มัน คือให้มันหาง่ายโดยการที่ว่ามันมีเป็น quest มาก็ยังดีอ่ะ แต่นี่แบบ ให้เสียตังค์เลยใช่ไหมอ่ะ ให้เสียตังค์เลยอ่ะ คือให้เสียตังค์มันก็ไม่เอาอ่ะ คือผมไม่รีวิว6ดาวตัวใหม่ละ คือมันถ้าเกิดมันต้องใช้มาโล ผมว่ามันยากเกินไปที่ผมจะหาได้ มัน เอาจริงนะ6ดาวมันไม่6ดาวอันนั้นอ่ะ มันแม่นั้นด้วย มันไม่มีตัวการันตีด้วย แย่เข้าไปใหญ่เลย คือแทนที่มันจะมีตัวการันตีมาให้ แต่ก็ ใช่ครับ ไม่มีตี มีแค่ดวงเท่านั้นที่สามารถ เอามันมาได้ แย่จะจัดเกมนี้ คือมันเป็นสิ่งที่ผมไม่เข้าใจเลยทำไมกันอะไม่เห็นเข้าใจเลยอะ คือผมก็ชอบนะระบบใหม่ แต่มันก็ สมดุลเกมมันเริ่มแบบ คือเพชรอะผมจะรีวิวยังไง ผมไม่อยากเติมเงินนะ เอาจริงผมไม่อยากเติมเงินด้วยซ้ำอะ แต่ผมต้องมาเติมเงินอะมันไม่เห็นน่ารักเลยอะ อันนี้ก็เป็นบั๊กจาก part ที่แล้วท่านผู้ชมน่าจะรู้นะครับผม น่ารักออก จะน่ารัก พี่ไม่น่ารักสดใสเลยเกมบ้านี่อ่ะ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะผมยังไม่เคยรีวิวมันเลยแม้แต่สักครั้งหนึ่งนะ ฉะนั้นผมจะไม่รู้เรื่องทั้งสิ้นนะว่าตัวมัน อะไรเกี่ยวข้อง มันน่าจะเป็นการต่อยนะครับผมไป อันนี้ก่อนนะครับ ไปเพิ่มตังค์ดีกว่า อยากเล่นแล้วนะครับเกมนี้มันก็รู้สึกว่า มีซาโอ โซนิกแล้วก็มีอะไรนะซาโอโซนิกคือตัวบ้าอะไร คือผมให้กับตู้แซดมากเลยนะครับ ผมคิดว่ามันจะเป็นตู้ที่แบบโอ้ต้องใช้เงินเปิด อะไรต้องคือต้องใช้ เพชรเปิดแล้วก็ตอนที่มันออกมาเป็น emerald ผมก็ไม่ว่านะครับ คือ emerald ก็ได้แต่ขออย่างนึงอะ ให้มันง่ายกว่านี้อะ ให้มันเอาง่ายกว่านี้ คือถ้าเกิดมันเอาง่ายกว่านี้อะผมก็ว่าน่าจะแบบดีจบจบจบ คือมันก็เกินไปไหมอะ คือมันต้องใช้เป็นนั้นอะ มันต้องใช้เป็นแบบเงินที่แบบมหาศาลจะจัดอะ ผมไม่มีตังค์ซื้อ มันเยอะเกินไปอะเงินมัน เงินเฟ้อไปแล้วอะไม่ผมไม่ได้จะพูดเรื่องนั้นผมจะพูดเรื่อง emerald คือมันแบบ คือแบบอะมัน emerald มันหาจาก infinite ซึ่งมันได้จากการ10 wave ผมรู้สึกว่าแบบท้อขึ้นมาเลยเพราะผม เป็นคนขี้เกียจเล่น infinite เยอะมากนะครับผมก็ แต่อย่างน้อยโลกสองมันก็ยังมีคนที่ไม่กักกากอะเหมือนกับโลกแรกอะที่มันเป็นคนเลเวล1บ้าเปล่าเวล60 80อย่างน้อยมันก็ช่วยคัด กรองมาครับผม ดีก็ดีอยู่แหละแต่ผมก็ว่า มันควรจะดีกว่านี้อะ มันควรจะเป็นเกมที่แบบว่าต้องมีแบบคือแบบ emerald มันน่าจะแบบ สร้างขึ้นมาให้ดีกว่านี้อ่ะมัน ไม่ไหวจริงอ่ะ มันยากเกินไปนะ ตู้จีก็เป็นตู้เงินนะครับก็ปกติดี ตู้วายอ่ะตู้อะไรนะตู้แซดอะมัน ปกติมัน แย่อะมันรู้สึกแบบ เกินไปไหมอ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งตายนะฉันยังไม่ได้รีวิวเลย ฉันยังไม่ได้รีวิวเลย เป็นบั๊กที่โคตรจะสุดยอดเลยเกมนี้ บักแหลกสแหลกขาด คือมันมีออฟด้วยนะครับตอนนี้นะครับผมก็ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องมารีวิวตัวธรรมดาแล้ว เหมือนมันใช้เป็น อ๋อเกียร์ขั้นสามมันจะใช้เป็นระบุดปิ้ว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 นะครับผมก็โอเค ที่อะไรอีก โอเค ถ้าเอนจินอนนะคะ เป็น AOE นะ โอ้ สวารูโด มันไม่ใช่สวารูโด ขั้นอัปเกรดเต็ม 20,000 นะครับ อันนี้ย้ำว่า 20,000 นะ แล้วก็เกียร์เอฟเฟกต์อันนี้ แหลกกว่าเพื่อนเลยครับ คือยังหัวร้อนอะมันแหลกเกิน คือขนาดเนี้ย เป็นตัวไว้แนะนำเอาไว้ฟาร์ม infinite ไหมก็ ผมไม่ว่านะครับที่ว่าจะให้ฟาร์ม infinite ได้ เพราะมันก็ฟาร์มได้อยู่แล้วแหละครับ สำหรับตัวนี้เอาไว้ฟาร์ม infinite ก็น่าจะยิ่งดีเลยนะครับ แต่ว่า ผมว่ามาดาร่ามันระยะดีกว่าด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรดีๆกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีตัวนี้จริงๆเนี่ยก็แนะนำให้ซื้อออฟมาใช้ก็ได้นะ แต่อันนี้ผมไม่ได้จะใช้มันอยู่แล้วเพราะผมมาแค่รีวิวเฉยๆ เอาละ ซึ่งแน่นอนนะครับผมเจ้า ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่เคยรีวิวมาก่อนฉะนั้นผมไม่รู้จักอะไรกับมันเลย damage มันก็ตอนใส่ออฟมันก็ดีขึ้นแหละครับ damage ก็ up เป็นประมาณ40,000กว่าๆเอ้ย damage มันก็ เยอะอยู่นะครับ ไม่ได้น้อยไม่ได้มากอะไรพวกนั้นไป นะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะแบบดีขึ้นเยอะนะครับสำหรับตัวนี้ ปกติน่าจะ damage แค่พันอะไรประมาณนั้นแหละ หรือ damage หมื่นธรรมดา หรือ damage พันธรรมดาก็ มันก็ไม่ได้อะไรเยอะขนาดนั้นนะ ไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะขนาดนั้น คือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ มันเป็น AOE ซะด้วย ใช่ครับ มันเป็น AOE ด้วยนะครับ คือมันทำให้มันเริ่มแบบ OP กว่าตัวก่อนๆแล้วก็อีกอย่าง damage มัน10,000กว่าเลยนะ ผมอย่างน้อยอะขออย่างเดียวคือ อย่าให้มันประวัติมันซ้ำรอยกับครั้งก่อนก็พอละ ก็ดีละ รอครับรอไป สำหรับบาดาร่าครับผมไม่มีทางวัดได้หรอกครับ นอกจากซะไอ้เจ้าตัว อะไรนะ ตัวชีโดอะไรไม่ใช่ตัวอะไรสักตัวหนึ่งอะมานะครับ ผมมันถึงจะวัดได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันน่าจะเริ่มยากแล้วนะครับสำหรับการที่ว่าจะใช้มาดาระเลเวล ทุกตัว max 8 อันนะครับ ในตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดตัวฟาร์มเงินอันนั้นนะมันมาในตู้สุ่มต่อไปก็จะดีมาก เพราะว่าตู้สุ่มอันต่อไปเนี่ยน่าใกล้จะมาแล้วน่าจะอีกประมาณ7 8 9 10น่าจะอีกประมาณ4 นาทีนะครับ ก็จะมาแล้วตู้สุ่มใหม่นะ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเล็กน่าจะดีมากเลยนะ แต่ว่าเอเนลกับเล็กอะ่ะ ผมว่า6ดาวก็โอเค แต่ คือมันให้สุ่มแอมอนอะเอเลมอนอะคือมันอ้ายรู้สึกแบบเจ็บใจอะ ทำไมอะทำไมต้องสุ่มเอเลมอนอะ คือมันแบบไอ้คือ เอาแบบธรรมดาได้ปะธรรมดาอยากรีวิวธรรมดา ให้สุ่มเอลมอน มันเกินไปบางที ผมว่าอาจารย์นะผมว่าผมควรทำไงดีนะ รีเวฟ25แล้วยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ จากทะเล โลกดบอโลกซีม ก็ดีกันนี้ Man.
ลากไปปวดสไลด์ อยากกินกับเนื้อเรื่องอยากทำสติ้งนี่ ระยะ200กว่าๆเลยเหรอ เฮ้ย รีวายอย่างเทพอ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูรีวายหน่อยสิว่ามันเทพแค่ไหน รีวายระยะเริ่มต้นก็เท่าเหมือนเท่ากับอันนี้เลยอ่ะ มันเท่ากับเล็กเลยอ่ะให้เท่ากับอันนั้นเลยอ่ะ มันเท่ากับไอ้เจ้าตัวเจนอสเลยอะครับผม มันเท่ากันเลยด้วยซ้ำอะ เล็กระยะ107 197อะ คือมันเกินไปไหมอะมันเป็นตัวดีด้วยนะคะ มันเลื่อนไหลด้วย แล้วก็อีกอย่างด้านบนมีเหมือนกับเป็นเหมือนคล้ายๆกับสีแดงแดงด้วยนะครับ น่าจะเป็นบัฟอะไรสักอย่างในโหมด normal นะครับผมไม่รู้ คือระยะ 197 damage 100,000 แล้วก็บวกกับเลือดด้วยก็ถือว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับเกมสำหรับเจ้าตัวรีวายเนี่ยระยะเกือบ 200 ถือว่าเป็นตัวดีมากเลย เดี๋ยวผมไป search ดูซิว่า All Star Fandom มันมีนั้นหรือยังนะครับ มีรีวายยัง All Star Fandom ตุ้ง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  อาบ มา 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 โลกสองตัวคอนนะผมมันมี สี่ตัวที่เขาให้เรามานะเป็นตัวเสียงโอโซนิกนะครับกับโซเดอร์บอยนะครับเอลิทนะครับ5ดาว มีเป็นบล็อกแมน บล็อก บ่วงสวรรค์อะไรแล้วก็มีฟาสคาร์ดอิโนยะปีศาจอิโนยะปีศาจล่าง6ดาวเปล่า ไม่รู้จัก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  ไม่รู้จัก4ดาวไม่รู้จัก3ดาวไม่รู้จัก เดี๋ยวดูที่ว่า Lex Man ดิ มันมียังมันมีไปวัดเลเวล175ยัง จำเป็นต้องเข้าสู่ระบบ ปกติไม่มีนี่หว่า สงสัยมันยังไม่มานะครับโอเคก็โอเคไม่ว่า ตอนนี้ wave ที่37แล้วยังไม่มีอะไรเหมือนกับ wave อันนั้นเลยคือปกติ EX ใน wave นี้เนี่ยต้องตายแล้วนะครับผมแต่นี่ไม่ตาย อย่าบอกนะว่าไอตัวนั้นช่วยเอาไว้อะคือถ้าเกิดไปถึง wave 60ได้ คือผมที่จะแบบ ฮะเลยทีเดียวนะครับเพราะนี่เป็นโหมด EX ด้วย คือถ้าเกิดไอ้ตรงเนี้ยไปถึง wave 60ได้อะผมจะถือว่าอุ๊ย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 มันเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วฝั่งนี้มันเริ่มหลุดฝั่งนี้มันก็ไม่ค่อยหลุดแหละฝั่งนี้ก็หลุดมาโค้งที่4แล้วนะครับ เฮ้ยตอนนี้หลุดมาโค้ง5แล้วโอ้ตอนนี้จัดการไปได้ อันนี้ฝั่งนี้หลุดมาโค้ง1 2 3 4 5 6 7 8หลุดมาโค้งอันนี้โค้ง8นะครับหลุดมาโค้ง8แล้วละ ตอนนี้สถานการณ์เริ่มแบบ เริ่มคับขันและเริ่มใกล้จะที่แบบใกล้จะพังแล้วคือมันใกล้พังเพราะฝั่งนี้ด้วยนะครับ ผมว่าผมคงที่ต้องขายมาตัวหนึ่งอะแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็อัพไปเต็มแม็กเลยนะครับผม และผมก็จะให้อีกตัวหนึ่งโดนขายไปเพื่อที่จะมาวางไว้ฝั่งนี้จะได้สมเหตุสมผลด้วย คือมัน 4.8 วิต่อการโจมตีมันใช้ได้มากเลยนะครับผม คือไอ้ตรงเนี้ยมีแค่1 1 1ก็โอเคดี ตอนนี้ก็มีเท่ากันแล้วนะครับแบบเท่ากันเลย ตอนนี้ฝั่งไหนจะมาก่อนครับฝั่งอันนั้นเริ่มหลุดแล้วนะครับเริ่มหลุดแล้วเริ่มใกล้หลุดแล้วนะ เริ่มหลุดแล้วนะ มันก็หลุดเกือบจะหลุดทั้งคู่เลยนะครับตอนนี้เวฟ41แล้วนะครับ ฝั่งไหนจะชนะฝั่งไหนจะแพ้ไปดูกัน ตอนนี้นะครับผมฝั่งขวา ฝั่งซ้ายสิฝั่งซ้ายเริ่มหลุดแล้วฝั่งขวาเริ่มหลุดแล้วฝั่งซ้ายนะครับเริ่มหลุดมาแล้วนะครับดูซิว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาจะเป็นฝ่ายชนะนะครับดูแล้วกันมาฝั่งซ้ายเริ่มแล้วฝั่งซ้ายเดี๋ยวฝั่งซ้ายมันใหญ่กว่าฝั่งขวานะฝั่งขวาควรจะตายสิฝั่งขวาควรจะเป็นฝ่ายแพ้ดิ เฮ้ยเดี๋ยวอู้ฝ่ายขวาเริ่มมาแล้วเริ่มใกล้ละเริ่มใกล้ละ เอาตอนนี้ฝ่ายซ้ายก็เริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ออกไปแล้วนะคะฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาเริ่มเข้ามา2ตัวแล้วนะครับตอนนี้ยังมีเพิ่มนะครับดูเหมือนว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาฝั่งตายและก็เป็น ยังมันคือมันลุ้นอะ ตอนนี้นะครับเขาก็ได้ทำการจัดการไป2ตัวแล้วนะครับเอาละดูเหมือนว่า ฝั่งขวาจะแพ้ ฝั่งขวาแพ้นะครับผมได้ emerald มาทั้งหมด12อันนะครับถือว่า แย่กว่าที่แล้วด้วยซ้ำอ่ะ เอาละนะครับอันนี้ได้เห็นแล้วมันมี return กับ replay นะครับ return กลับไป ตูตูดูตูดุงตูดูดุงไปเราไปดู summon กันดีกว่ามันจะมีอะไรใหม่ไหมมี <sighs> สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่แบบว่าไม่มีอะไรสำคัญเลยนะ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง เกมแย่นะครับเกมแย่ประจำปีด้วยซ้ำร้อนเลยเหรอเล่นเกมดีนะแต่ว่าแบบอัปเดตมันทำให้ทุกอย่างมันแย่ไปลงอะแย่ไปหมดอะ ดูซิมีเล็กไหมมี คาคุชะอะไรสักอย่างไหมนะครับมาดูกัน ตุงตุงตุงตุรุงตุรุงตุงตุงตุรุงอุ้ยคูลูลินคูลูลิน <laughs> คูลิลิน เป็นชิลินนะครับซึ่งผมก็ไม่มีตังค์ละ ตู้วายก็ใช้ได้แต่ ใช่ครับผมไม่มีตังค์ซื้อ เอาละครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้นะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ บ๊ายบายครับ